สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมา reaction ซีรีส์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ วันนี้เป็น EP ที่ 19 แล้วนะครับห่างเหินไปค่อนข้างนาน ใน EP นี้นะครับ เราจะกล่าวถึง key man คนสำคัญนะครับ key man คนนั้นคือคุณโจยมนินทร์นะครับ ซึ่งเป็นหัวจักรสำคัญ ในการขับเคลื่อน คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้ขึ้นมาพังงาดเป็นเบอร์หนึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันครับ
เธอเข้าใจอยู่ใช่ไหม
เราเคยเล่าประวัติคร่าวๆ หมอลำคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาแล้วใน EP ก่อนๆ เมื่อปีที่แล้ว แต่ผมไม่ได้เล่าประวัติ บุคคลสำคัญท่านนี้เลย ทั้งที่ท่านคือคีย์แมนคนสำคัญ ท่านคือ คุณโจเจ้าพ่อคอนเทนต์ ตัวจริงเสียงจริง คุณโจหรือ คุณยมนินทร์ นามวงศา วันนี้เรื่องเล่าชัยวัฒน์จะนำประวัติของท่านมา เล่าให้เพื่อนๆที่สนใจ ประวัติของท่านใน EP นี้
อย่างไรนะความรัก อาการเป็นอย่างไรนะ
แต่ก่อนอื่น เราอยากจะเล่า ประวัติเจ้านางน้อยพระองค์หนึ่ง พระองค์มีชีวิตอยู่ในช่วง พระเจ้าชัยวรมันที่สอง และท้ายที่สุด เจ้านางน้อยพระองค์นี้ ได้ขึ้นเป็นมเหสี ในพระเจ้าชัยวรมันที่สอง ผู้สร้างปราสาทพระวิหาร นั่นเอง ที่เมืองวิเพทะตั้งอยู่บริเวณ อีสานใต้ในปัจจุบัน หรือบริเวณจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง ซึ่งเมืองวิเพทะในขณะนั้น ปกครองโดย พระนางพินสวรรค์คารามาวตี และพระนางมีพระธิดาชื่อ ปาวิตรา ซึ่งเรื่องเล่าชัยวัฒน์ได้นำมาวิเคราะห์หลายครั้ง เจ้านางน้อยพระองค์นี้ หากนับเวลาแล้ว ถอยหลังไปสู่สมัยขอม ในคริสต์ศักราช 802 หรือพุทธศักราช 1345 หรือหากนับเวลาแล้ว ถอยหลังไป 1,200 ปีนั่นเอง
ต้องคิดถึงคนที่เราไว้ใจ
ครั้งพระเจ้าชัยวรมันที่สอง ขณะนั้นมีพระชนมายุเพียง 20 พรรษาเท่านั้น ได้ขยายอาณาเขต เพื่อรวมเอาดินแดนใกล้เคียง หนึ่งในนั้น คือเมือง วิเพทะ ซึ่งมีสถานที่ตั้ง ปัจจุบันคือพื้นที่ในบริเวณ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง ต่อมาพระนางพินสวรรค์ รามาวตี ขอเจรจาสงบศึกกับพระเจ้าชัยวรมันที่สองโดยถวายพระธิดา เจ้านางน้อยปาวิตรา อภิเษกสมรสกับพระเจ้าชัยวรมันที่สองและพระเจ้าชัยวรมันที่สองสถาปนาให้เจ้านางน้อย ขึ้นเป็นพระอัครมเหสี พระนามว่า พระนางกัมพุชราชลักษมี ในที่สุดนั่นเอง เจ้านางน้อยพระธิดาพระองค์นี้ พระองค์จะเป็นอดีตชาติของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือไม่นั้น อย่างน้อย พระองค์ก็มีอยู่จริงมิได้เป็นเพียงตำนาน และสถานที่เมืองวิเพทในอดีต ตั้งอยู่ในบริเวณจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง อันหนึ่ง เจ้านางน้อยพระองค์นี้ มีพระเชษฐาพระนามว่าพิษณุวาน เป็นนักรบคู่กายของพระเจ้าชัยวรมันที่สอง มีความปรีชาเก่งกาจสามารถ ช่วยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง ขยายอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาล ในที่สุด ประจักษ์พยานหนึ่งที่ยืนยันตัวตน ไม่ว่าจะมาปรากฏตัวชาติภพใด มักจะแสดงให้เห็น ความยิ่งใหญ่ในยุคนั้นๆเสมอ เจ้านางน้อยพระองค์นี้ ในสมัยพระองค์ถอยหลังไปนับพันปี ก็เป็นมเหสีคู่กายกษัตริย์ชาตินักรบ บนแผ่นดินที่ขยายกว้างใหญ่ไพศาล ในยุคของพระองค์ นั่นเอง
รักเป็นอาการแบบไหน เธอเคยอยู่ใช่ไหม
เรื่องเล่าchaiwat100 ได้เคยเล่าเรื่องหมอลำ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปคร่าวๆแล้วใน EP เก่าๆ ใน EP นี้ เราขอนำเสนอประวัติ คุณโจเจ้าพ่อคอนเทนต์ ท่านเกิดเมื่อ 30 มิถุนายน 2526 อายุ 41 ปี ที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มีชื่อจริงว่า ยมนินนามวงศา เป็นบุตรคนที่ 4 ของ คุณพ่อสงกรานต์นามวงศา และคุณแม่สุภาพนามวงศา เรียนจบระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง ช่างไฟฟ้า คุณโจ ได้เห็นความเป็นไปของ หมอลำคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาตั้งแต่เด็กๆ มักเห็นปัญหาต่างๆของคณะเสมอ ในบางครั้งบางคราว คณะก็เกิดปัญหามากมาย ล้มลุกคลุกคลานให้เห็น บางครั้งท่านเองก็แอบร้องไห้ทีเดียว ถึงขนาดจะยุบวงหรือถึงขั้นขายวง เลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้เอง คุณโจจึงตัดสินใจ ไปสู้ชีวิตต่างแดน ร้องเพลงตามร้านอาหาร ทั้งเยอรมันและเบลเยียม และท่านได้ส่งเงิน กลับมาให้พ่อและแม่ ใช้หนี้ และส่วนหนึ่งใช้ปรับปรุงวง ไปด้วยในตัว 4 ปีผ่านไป ท่านตัดสินใจกลับมาเมืองไทยอีกครั้ง เพื่อมาบริหารคณะหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง ท่านเห็นปัญหาต่างๆในคณะ มาตลอด แต่ด้วยวิสัยทัศน์อันแหลมคม ท่านจึงเริ่มปรับปรุง และพัฒนาวงด้านต่างๆ ให้ดีขึ้นตามลำดับ โดยอาศัยวลีเด็ดที่ว่า เราไม่ได้แข่งเป็นเบอร์หนึ่งกับใคร แต่เราแข่งกับตัวเราเอง ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ท่านเริ่มจากเล็กไปใหญ่ จากลูกวงไม่กี่คน มีงาน 50 งานต่อปี ค่อยพัฒนาขึ้นเป็น 200 งานต่อปี และมีลูกวงเพิ่มเป็น 200 คน ด้วยที่ท่านชอบไลฟ์สด ออนไลน์สม่ำเสมอ ยิ่งเพิ่มยอดผู้ติดตาม มากขึ้นเป็นลำดับ และทำให้ผู้คนรู้จักมากขึ้น จากที่ท่านเป็นคนชอบไลฟ์สด และไหวพริบดี ท่านกลายเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ไปในที่สุดนั่นเอง และปรากฏการณ์สำคัญหนึ่ง เหมือนฟ้าประทาน เพชรเม็ดงามที่สุดมาให้ท่านเจียระไน และวันหนึ่งที่ศรีสะเกษท่านได้พบอุ๋งอิ๋ง มาออดิชั่นหลังเวที และได้ขึ้นออดิชั่นบนเวที คืนนั้นได้เกิดปรากฏการณ์หนึ่ง ที่เรียกกันติดปากว่า ปรากฏการณ์ดังเพียงข้ามคืน นั่นเอง เพชรเม็ดงาม เจอเจ้าพ่อคอนเทนต์ คุณโจนำอุ๋งอิ๋งเพชรเม็ดนี้ มาเจียระไนประดับวงการหมอลำ กลายเป็นของแร่ หรือของหายาก และปรากฏการณ์นี้ ได้เปลี่ยนแปลงวงการหมอลำ ไปตลอดกาล ไปในที่สุด จากวันนั้นถึงวันนี้ คณะหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก้าวขึ้นเบอร์หนึ่ง ของวงการหมอลำไปในที่สุด นั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ
เธอเข้าใจอยู่ใช่ไหม รักเป็นอาการแบบไหน เธอเคยอยู่ใช่ไหม ว่าเวลาไม่รักตัวเราจะมี
ก็เป็นอันจบไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ คุณโจเป็นกำลังสำคัญ ที่ขับเคลื่อนสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อให้ไปถึงวันนี้นะครับ หัวจักรสำคัญคือคุณโจ ในการขับเคลื่อน ด้วยวิสัยทัศน์ อันยาวไกลของคุณโจนะครับ ท่านเป็นคนจริงจัง แต่ในขณะเดียวกันไหวพริบของท่าน ในขณะที่ไลฟ์สดก็เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ไปด้วย ก็ทำให้เพิ่มยอดคนดูนะครับ จากจุดเล็กๆที่ท่านกลับมาทำจนถึงวันนี้ กลายเป็นคณะหมอลำอันดับหนึ่งของเมืองไทยไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็จบแค่นี้ครับ พบกัน EP หน้า ขอบคุณมากครับ